บทนี้ผมจะสอนการสร้างโมเดลเสาเข็มนะครับ เสาเข็มที่เราใช้เนี่ยจะเป็นเสาเข็มตัว I อันดับแรกก็มาดูแบบก่อนว่าเสาเข็มตัวนี้ที่เราจะสร้างมันมีรายละเอียดยังไงบ้าง เป็นเสาเข็มคอนกรีตอัดแรง วางที่ center ของฐานรากเนี่ยทุกต้นเลย กลับมาที่โปรแกรมนะครับ ให้เราไปที่ระดับฐานรากครับ แล้วก็มาที่ Structure Isolate เลือกเสาเข็มตัว I นะครับ ตอนนี้เรายังไม่ต้องปรับค่าอะไรนะครับ วางไปก่อน สังเกตว่าเสาเข็มเนี่ยมันจะมีหัวโผล่ออกมา กลับไปที่ระดับฐานราก เดี๋ยวผมจะสร้าง section ขึ้นมาก่อน 1 section ไปที่ section นะครับ คือระดับเสาเข็มที่เราวางเมื่อกี้คือเราวางที่ระดับฐานรากถูกไหมครับ มันก็จะอยู่ระดับนี้ แต่ทีนี้ตัวเสาเข็มเนี่ยมันจะมีระยะที่มันเซตขึ้นไปว่าเสาเข็มจะอมฐานรากอยู่เท่าไหร่ ก็คือระยะนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองปรับดู ถ้าผมปรับที่ 500 มันก็จะยืดขึ้นไปนะครับ 500 แบบเสาเข็มของเราเนี่ย เราจะวางที่ระดับใต้ฐานราก ใต้ฐานรากก็จะ เราก็มาดูความหนาของฐานรากนะครับ ความหนาของฐานราก 45 เซน เราก็ต้องลบ 45 เซน แล้วเราก็ใส่ระยะที่ตัวเข็มเนี่ยอมฐานรากเนี่ยอยู่ที่ 22.5 เซนนะครับนะทีนี้เรากลับมาที่โปรแกรม เราก็มาเซตเลย อันดับแรกเราเซตให้เสาเข็มอยู่ในระนาบที่ถูกต้องก่อนนะครับ ระนาบลบ 450 จากฐานรากแล้วก็มาเซตที่ตัวเสาเข็ม ให้เสาเข็มเนี่ยอมฐานรากอยู่ที่ 225 มิลลิเมตร กด apply มันจะยังไม่โชว์นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าโปรแกรมเนี่ยมันตั้งค่าอัตโนมัติให้มันรวมกัน วิธีการที่เราอยากจะให้มันโชว์ก็ต้องมาที่ modify นะครับ ตรง join ตรงนี้นะครับ เรามาเลือก unjoin geometry นะครับ คลิกที่ตัวเสาเข็มครับ มันก็จะโชว์ละ กลับไปที่ 3D นะครับ ทีนี้ก็ทำการ copy ให้ได้ครบทุกตัวนะครับ ก็มาที่ระดับฐานราก มาที่ระดับฐานรากแล้วเรามองไม่เห็นเสาเข็มเราจะทำยังไง วิธีการก็มาที่ Visual Style นะครับ เลือกเป็น wireframe มันก็จะเห็นเสาเข็มแล้วเราก็ทำการ Copy ได้เลย ก่อน Copy นะครับ ถ้าเราจะ Copy ซ้ำคำสั่งเดิมเนี่ย เรามาคลิกตรง Multiply ตัวนี้ด้วย คลิกที่เส้นกึ่งกลาง มันก็จะทำการ Copy ได้ต่อเนื่อง ก็วางเสาเข็มให้ครบทุกต้นครับ แล้วก็กลับไปที่ 3D View ดูเพื่อเช็คความถูกต้อง ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับการสร้างโมเดลเสาเข็ม คลิปต่อไปเราก็จะไปเรียนรู้วิธีการสร้าง Family เสาเข็มกัน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ